สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเรามาพบกับบทเรียนออนไลน์นะครับ ก็วันนี้นะครับ มาสเตอร์ก็อยากนำเสนอ บทเรียนเรื่องศิลปะท้องถิ่นศิลปินไทย ซึ่งเป็นเนื้อหาในหลักสูตรนะครับ เราก็เรียนกันเพื่อเสริมเพิ่มเติมความรู้นะครับ วันนี้เนื้อหาของเราก็ อยากให้ฟังเอาเป็นความรู้นะครับ ไม่ต้องมีงานไม่ต้องมีการบ้านอะไรนะครับ เรามา พูดคุยกันหรือว่ามาแนะนำนะครับ หรือ ทำให้เกิด ไอเดียความคิดแล้วก็มุมมองต่างๆนะครับ ที่เรา จะสามารถเรียนรู้ เกี่ยวกับศิลปะนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ ภูมิปัญญาไทยนะครับครับงานศิลปะในท้องถิ่นต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็มักจะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมนะครับ ภูมิปัญญานะครับ ซึ่งจะแตกต่างไปตามลักษณะของการดำเนินชีวิต แล้วก็สภาพความเป็นอยู่ของภูมิภาคนั้นๆนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะครับ งานศิลปะที่ปรากฏออกมาก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ตามความเป็นอยู่ของพวกเขา ผลงานศิลปะบางชิ้นก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็มีความโดดเด่น จนเป็นที่รู้จักกันไปทั่วทั้งประเทศนะครับ ศิลปะจากแต่ละภูมิภาค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีศิลปะ อันไหนบ้างครับ อันไหนที่เรารู้จักบ้าง อันไหนที่เรายังไม่เคยเห็นบ้าง ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกนะครับ เหมือนกับมาสเตอร์พาพวกเราไปไปท่องเที่ยวไปชมดูนะครับ ศิลปะพื้นถิ่นท้องถิ่นไทยนะครับ ครับศิลปะแห่งภูมิปัญญาไทยก็คือศิลปะที่เกิดจากการสร้างสรรค์นะครับของคนในท้องถิ่นโดยแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็วัฒนธรรมแบบไทยๆของแต่ละภูมิภาคนั้นๆนะครับ แล้วก็มีการสืบต่อกันมานะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับ จนถึงปัจจุบันก็ยังทำกันอยู่นะครับ ครับเราไปดูกันครับ ครับเรามาดูที่แรกกันเลยนะครับ เป็น บ้านเชียงนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ เป็นที่ที่เราควรจะรู้จักนะครับ ในฐานะที่เป็นคนไทยนะครับ เพราะบ้านเชียงนี้เป็นสถานที่สำคัญระดับโลกเลยนะครับ เพราะเป็นมรดกโลกนะครับ ทางการเนี่ยทำบ้านเชียงเนี่ย ให้เป็นสถานที่สำคัญของประเทศเลยครับ มีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงอยู่ด้วยนะครับ เพื่อให้นักศึกษานะครับ หรือผู้คนที่ ต้องการศึกษานะครับ ไปศึกษาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผานะครับ แล้วก็ วิถีชีวิตของคนยุคโบราณนะครับ ซึ่งเก่าแก่มากกว่า ห้าพัน ปีนะครับ บ้านเชียงนี่จะเต็มไปด้วยเครื่องปั้นดินเผาที่เขียนลวดลายนะครับ เอ่อ เราจะ เอ่อ เคยอาจจะเคยเห็นกันนะครับ ที่เป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่มีลวดลายสีแดงๆนะครับ เป็นลายง่ายๆ เป็นลายกราฟิกง่ายๆนะครับ ก็ สะท้อนให้เห็นนะครับ ถึงคนยุคเก่านะครับ ที่ ทำเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ แล้วก็ ทำ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นภาชนะเอ่ย เป็นเครื่องมือขุดเจาะเอ่ยนะครับ ห้าพัน ปีก่อนคนเราก็รู้จักการ ประดิษฐ์ สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้มาใช้กันแล้วนะครับ ใน ศิลปะทัศนศิลป์นี่เราก็มองไปถึงการปั้น ภาชนะนะครับ แล้วก็เขียนลวดลายนะครับ ซึ่งเป็นลวดลายแบบ ง่ายๆนะครับ เอาถ้ามองดูจากยุคสมัยเราก็เป็นลวดลายที่ สวยทีเดียวนะครับ เป็นลวดลายกราฟิกนะครับ ซึ่ง มันยังคงทันสมัยอยู่นะครับ ถ้า เอามาใช้เนี่ยก็เรียกว่าเท่เลยทีเดียวนะครับ ถามว่าให้เอาไหม เอาเลยนะครับ แต่ว่าเอาไม่ได้ครับ เพราะเป็นมรดกโลกนะครับ ต้องเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์หรือ เอ่อ อนุรักษ์เอาไว้นะครับ ก็มีการออกแบบ ต่างๆนะครับ ทั้งในรูปทรงนะครับของเครื่องปั้นดินเผานะครับ แล้วก็ในลวดลายของมันมีทั้งลวดลายที่เป็นแกะสลักนะครับ แล้วก็มีทั้งลวดลายที่เป็นแบบ เอ่อ เพ้นสีลงไปนะครับ เนี่ยเราลองดูนะครับ มี ลักษณะลีลาการออกแบบน่าจะเป็นยุคสมัยที่อารยธรรมนะครับ เฟื่องฟูนะครับ มี การตกแต่งศิลปะไปในภาชนะนะครับ เนี่ยเขียนลายต่างๆนะครับ โอ้ยนี่ครับ สวยงามเลยทีเดียว อันนี้สมบูรณ์มากนะครับ อาจจะมีแตกบ้างก็ ช่างผู้อนุรักษ์เขาก็เอามาซ่อมแซมนะครับ เก่าแก่มากนะครับ เอ่อ บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่ง ดินแดนแถบอีสานเนี่ยครับ เป็นดินแดนที่ คนยุคโบราณเนี่ยใช้ชีวิตกันนะครับ จริงๆเนี่ยย้อนยุคไปอีกนะครับ มีไดโนเสาร์เยอะนะครับ แถบอีสานของประเทศไทยของเรานะครับ ก็ใคร ได้ไปท่องเที่ยวนะครับที่อุดรนะครับแวะชม ศิลปะ พื้นถิ่นนะครับซึ่งเป็นพื้นถิ่นตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับโอ้โห ก็แวะกันไปได้ไปชมไปดูนะครับที่บ้านเชียงนะครับอย่าเอามือไปแตะนะครับเดี๋ยวสีหลุดสีเนี่ยโอ้ย เก่าแก่มากครับ แต่ยังคงทนได้นะครับเพราะมันถูก ฝังดินอยู่นะมันถูกคลุมอยู่แล้วเราไปขุดไปขุดเจอกันนะครับแล้วเราก็เอามา อนุรักษ์นะครับ ซึ่ง เนี่ย เราต้องเห็นคุณค่านะครับในฐานะที่เป็น คนไทยนะครับเราต้องเห็นคุณค่าว่าเนี่ยบ้านเรานะครับ แม้จะยุคสมัยผ่านมานานแล้วนะครับก็ มีศิลปะ เจ๋งๆนะครับที่เป็นระดับมรดกโลกเลยนะครับให้ เป็นที่ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ให้ได้เป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็เป็น งานศิลปะพื้นถิ่นนะครับ ที่แรกนะครับที่ผม มาสเตอร์จะแนะนำนะครับนี่ที่พิพิธภัณฑ์เขาก็มีทำอะไร แปลกๆนะครับเป็นโมเดลนะครับมาให้ศึกษาเรียนรู้นะครับ เราก็ มาดูกันไปนะครับ เอาครับมาถึงศิลปะอีกแขนงหนึ่งนะครับเป็นการ แกะสลักหนังนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นหนังตะลุงนะครับก็เป็นศิลปะของทาง ภาคใต้นะครับ ซึ่ง จะเป็น ศิลปะ ทัศนศิลป์นะครับเป็นจิตรกรรมที่ นำไปใช้ประกอบการแสดงนะครับการแสดงหนังตะลุงเนี่ยจะเป็นการแสดงที่ใช้ หนังนะครับเชิดขึ้นไปนะครับหนังนี่เราก็จะทำเป็น เป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวละครนะครับเป็นตัวละครแล้วก็ เชิดนะครับ มีเสียงพากย์นะครับใช้ไฟส่องนะครับแล้วก็เกิดจะเกิดเงาที่ที่จอผ้านะครับแล้วเราก็พากย์เสียงก็สนุกสนานนะครับเคย เคยชมอยู่เหมือนกันนะครับ เราลองดูหนังตะลุงได้แต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับศิลปะทัศนศิลป์ก็คือการ การทำให้มันวิจิตรงดงามนะครับในการแกะสลักลวดลายนะครับใช้อุปกรณ์มีดเนี่ยมีทั้งเรื่องราวเป็นพื้นถิ่นนะครับ มีรามเกียรติ์ก็มีนะครับทำเป็นเรื่องราว หลากหลายนะครับ มี ตลกนะครับเคยดูหนังตะลุงเนี่ยเขาพากย์พูดอะไรตลกทีเดียวทีนี้ก็จะมีการ ออกแบบนะครับตัวละครนะครับแล้วก็ ใส่สีสันนะครับใน ในชิ้นงานด้วยนะครับ นอกจากการแกะสลักก็มีการเพ้นสีลงไปด้วยนะครับ เป็นศิลปะที่ทำกันมานานแล้วนะครับ นานแล้วแล้วก็ยังทำมาจนถึง ปัจจุบันนี้ครับ สืบสานสืบต่อกันมานะครับ เนี่ยในภาคใต้ก็จะเป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับ หนังนี่ก็น่าจะเป็นหนังวัวนะครับ หนังวัว แกะสลักด้วย ของมีคมนะครับ ก็จะเป็น เป็นตัวละครต่างๆนะครับ ใน วรรณคดีหรือเป็นตัวละครในยุคปัจจุบันก็มีนะครับ เป็น เป็นอะไรนะ ตัวที่ชื่อว่า พี่เท่งหรืออะไรนะฮะ ลุงเท่งนะครับ อะไรอย่างเนี้ยนะครับ ก็จะเคยดูเหมือนกันนะครับ ครับ ใครไปแถบภาคใต้นะครับ ก็ไป ศึกษาเรียนรู้นะครับ ได้นะครับ การทำ แผ่นหนังตะลุงนะครับ บางคนก็ ซื้อใส่กรอบมานะครับ มาแขวนสวยงามนะครับ บางคนอาจจะไม่ไม่ได้ไปชม การแสดงเชิดหนังตะลุงนะครับ มีไข่นุ้ยมีอะไรนะครับ ลุงเท่งมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห สีสันก็สวยงามนะครับ ตามแบบ วิถีการลงสีแบบ พื้นบ้านนะครับ ก็สวยในแบบของมันนะครับ ไปครับ ไปต่อไปนะครับ เป็นไปดูภาคเหนือกันบ้างนะครับ ภาคเหนือก็จะมีศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์มากมายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นงาน แกะสลักอะไรอย่างนี้ก็มีเยอะเลยนะครับ มีตุงนะครับ มีธง มีอะไรต่างๆนะครับ พัดนะครับ แล้วก็เพ้นสี แต่ว่าที่จะนำเสนอให้กับนักเรียนดูนะครับ ก็คือการทำ ร่มนะครับ การทำร่ม ที่บ่อสร้างนะครับ บ่อสร้างเป็น ทางภาคเหนือนะครับ เรามาดูการเพ้นร่มนะครับ ก็จะ ระบายสีลงไปในร่มนะครับ ระบายสีไปเป็นรูปต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามี เอกลักษณ์นะครับของรูปภาพเนี่ย เป็นสไตล์ของเขาเลยนะครับ ร่มบ่อสร้าง แต่ก็จะมี ลวดลายที่เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันนะครับ ซึ่ง เอามาดัดแปลงนะครับ ใส่ไปใน ร่มก็ ก็ได้นะครับ สามารถทำได้ แต่ก็เป็นศิลปะพื้นถิ่นที่ทำกันมาแล้วก็ใครไปเที่ยวนะครับ ก็จะ ซื้อติดไม้ติดมือกลับมานะครับอาจจะไม่ได้เอามาใช้จริงๆหรอกครับเป็นร่มสวยงามนะครับ แต่สีของเขาน่าจะ ล้างน้ำไม่ออกนะครับก็น่าจะใช้ได้จริงนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่จะไว้ โชว์มากกว่านะครับก็จะเป็นช่างท้องถิ่นนะครับ ก็เป็นงานที่สร้างรายได้ให้กับเขานะครับ เนี่ยก็นับว่าเป็นศิลปินนะครับที่ทำงานศิลปะท้องถิ่นพื้นบ้านนะครับ ใครไปบ่อสร้างนะครับก็ ไป ซื้อติดไม้ติดมือกลับมามีอันเล็กๆมีทั้งอันเล็กๆอันใหญ่ๆนะครับซื้อมาเป็น ที่ระลึกได้นะครับ ก็เป็น ศิลปะพื้นถิ่นนะครับอีกแขนงหนึ่งนะครับเราผ่าน ภาคอีสานมาแล้วนะครับภาคใต้ครับภาคเหนือนะครับ อืมเห็นไหมครับ ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับมี ศิลปะ พื้นถิ่นอยู่ ทุกพื้นที่นะครับ ทุกพื้นที่เลยมีเสน่ห์มากครับประเทศไทยของเรานะครับเรามาดูพื้นที่ภาคกลางกันบ้างนะครับ นนทบุรีครับไปตรงนี้ครับ เรียกว่าชุมชนเกาะเกร็ดนะครับซึ่ง โหตั้งนานมาแล้วนะครับชุมชนนี้เนี่ย อืมน่าจะมีดินที่ดีนะครับ ก็คือ ทำ เอ่อ ทำประติมากรรมนะครับ ปั้นดินครับแล้วก็แกะสลักลวดลายนะครับ ซึ่งเป็นงานฝีมือนะครับเป็น งานฝีมือท้องถิ่นนะครับสืบต่อกันมานะครับตั้งแต่คนรุ่น ปู่ย่าตาทวดเลยนะครับแล้วก็ ทำสืบต่อกันมาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้จริงในยุคปัจจุบันด้วยคนก็ เอาไปใช้งานนะครับมี ถ้วยชามหม้อไหต่างๆนะครับ เนี่ยใช้เครื่อง เครื่องปั้นนะครับเป็นแท่นหมุนนะครับ นี่คืออุปกรณ์ครับดินเหนียวทรายฟืนเอาไว้เผาดินนะครับอือหือ เนี่ยใครจะไปลองทำลองศึกษาเรียนรู้นะครับไปเกาะเกร็ดได้เลยนะครับนั่งเรือ ไปที่เกาะเกร็ดนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับไป เรียนรู้การ ทำ เครื่องปั้นดินเผานะครับ ซึ่งมีคุณค่านะครับสร้างรายได้ให้กับ ชาวเกาะเกร็ดนะครับความจริงเราก็เอามาทำที่อื่นก็ได้นะครับแต่ที่นี่เขาเป็น ดั้งเดิมเลยครับเป็น เป็น เอกลักษณ์ของเขานะครับที่เขาทำสืบต่อกันมานะครับโอ้โหลวดลาย อ่อนช้อยละเอียดอ่อนมากนะครับแล้วก็ มี ศิลปะนะครับลายไทยนะครับจิตรกรรมไทยเนี่ยสำคัญนะเอาไปใช้ วาดเข้าไปแล้วก็แกะสลักนะครับให้มีลักษณะเป็นสามมิติอยู่ในชิ้นงานเครื่องปั้นดินเผานั้นๆนะครับ แหมมันจะมีอันเกลี้ยงๆด้วยนะครับเรียบๆแล้วก็อันที่ทั้งเป็นลวดลายอันที่เป็นลวดลายย่อมน่าจะน่าจะต้องแพงกว่าเยอะนะครับอืม แหมซื้อมาเก็บไว้นี่ก็สวยเลยทีเดียวนะครับ แหมเอามาใส่ของอะไรที่ อืมที่ สวยๆมีคุณค่าก็โอ้โหอันสวยนี่เขาก็สวยสุดยอดเลยนะครับน่าจะมีเป็นเกรดของเขานะครับว่า อ่าเป็นธรรมดาไว้ใช้งานหรือเอาไว้โชว์เอาไว้อะไรนะครับ ก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่เราควรจะรู้นะครับสมมุติมีเพื่อนมาจากต่างประเทศเนี่ย เราก็แนะนำเขาได้ครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีของดีอะไรนะครับ ครับในช่วงท้ายนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ นักศิลปะนะครับที่ เป็นคนไทยนะครับแล้วก็ทำศิลปะ ได้โดดเด่นนะครับซึ่งมีมากมายหลายท่านนะครับซึ่งมาสเตอร์จะ พาไปรู้จักกับบางท่านนะครับมาสเตอร์ชื่นชอบนะครับแล้วก็ผลงานศิลปะของท่านเหล่านั้นนะครับเป็น ที่โดดเด่นนะครับรู้จักกันโดยทั่วไปของสังคมไทยแล้วก็พวกเราทุกคนก็น่าจะควรที่จะรู้จักเอาไว้นะครับ เราไปดูกันครับ ก็ ครับมาดูกันครับ ศิลปินท่านแรกนะครับที่มาสเตอร์จะพาไปรู้จักนะครับก็คือ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นภาพฝีพระหัตถ์นะครับที่ พระองค์ท่านนะครับทรง เพ้นนะครับทรงเพ้นทรงระบายทรงวาดไว้นะครับ เป็นเนื้อหาเรื่องราวเป็น อ่าเป็นพระราชินีนะครับของรัชกาลที่เก้าเป็นรูปครอบครัวนะครับเป็นรูป บุคคลต่างๆนะครับแล้วก็มีรูป แอบสแตรกนะครับที่เคยเห็นมากมายนะครับ พระองค์ท่านเนี่ยมีภารกิจมากมายนะครับแต่ก็ทรงสละเวลานะครับอุทิศให้กับ งานศิลปะทัศนศิลป์ด้วยนะครับก็ โอ้โหไม่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เป็น นักศิลปะนะครับหรืออาร์ติสต์ ท่านหนึ่งเลยนะครับที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับแล้วก็ เป็นที่ น่าชื่นชมนะครับแล้วก็งานน่าศึกษามากครับมีรูปแบบที่เป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับผลงานเป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์นะครับ ซึ่ง สุดยอดกันสุดยอดเลยซึ่งสุดยอดเลยนะครับพระองค์ท่านมีความสามารถหลากหลายจริงๆนะครับ นี่ครับ ทั้งทางจิตรกรรมนะครับและทางดนตรีพระองค์ก็ทรง มี พรสวรรค์นะครับแล้วก็ พรแสวงนะครับฝึกฝน จนถึงขั้น ที่ว่าเป็นผลงาน masterpiece เลยทีเดียวนะครับ ครับเราไปดูกัน อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นนักศิลปะที่ ทำผลงานได้ มีพลังแล้วก็ ได้อารมณ์มากๆนะครับท่านนี้เพิ่งเสียไปไม่นานนะครับ ชื่อท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับ บางคนอาจจะรู้จักนะครับหรือถ้าใครยังไม่รู้จักก็อยากจะแนะนำให้รู้จักนะครับลอง search ข้อมูลหาดูนะครับ ท่านมีการทำงานศิลปะเป็นเอกลักษณ์ เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับ งานของท่านในส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับจะเป็นในพื้นสีขาวนะครับแล้วก็จะเป็นหมึกหรือสีสีดำนะครับแล้วก็ ใช้ลีลาของทีแปรงนะครับ วาด มันมันช่าง มันและดุดันจริงๆภาพที่เห็นในจอนะครับเป็น ท่านวาดวัวไบซันนะครับที่ ที่อยู่ที่ประเทศสเปนในยุคดึกดำบรรพ์นะครับ ที่ คนชาวถ้ำนะครับได้วาดเอาไว้นะครับที่ถ้ำอันตรามิรานะครับประเทศสเปนในยุคโอ้เป็นพันเป็นหมื่นปีนะครับ ที่เขียนไว้ที่ผนังถ้ำนะครับ ครับเป็นภาพวัวไบซันนะครับ และก็งานแต่ละงานก็จะมีแนวคิดที่ สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ ไว้เราลองไป ศึกษาดูนะครับในงานชิ้นอื่นๆนะครับก็จะ รู้ว่ามัน ไม่ธรรมดาเลยครับมันมากครับ งานของท่านนี่ราคาเป็นเป็นล้านนะครับเป็นล้าน เอาละครับมาท่านต่อมานะครับ ชื่อ อาจารย์ กมลทัศนานชลีนะครับ ชื่ออาจารย์กมลทัศนานชลีเป็นนักศิลปะที่ทำ ศิลปะแหวกแนวนะครับบางคนมาเห็นงานของท่านเนี่ยเอ้าก็ถามนี่อะไรรูปอะไร งานบางอย่างนะครับเป็นงาน abstract นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์กมลเนี่ยที่ ยกเอามาให้นักเรียนได้รู้จักเนี่ยก็คืองานของท่านไม่เหมือนใครนั่นเองนะครับ แล้วก็วาดรูปอะไรหรือทำอะไรเนี่ยก็บอกได้ยากนะครับ บางทีมันเป็นแนวคิดนะครับ เป็นผสมผสานเทคนิควัสดุนำอุปกรณ์ที่ใหม่ๆมาใช้นะครับ วิธีการใหม่ๆมาใช้ บางอย่างก็เป็นชิ้นงานนะครับ ที่เพ้นสีลงไปหรือพิมพ์ภาพลงไปนะครับ มีการผสมผสานด้วยเทคนิคหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยจึงเป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่ง แปลกใหม่นะครับในสมัยนั้นครับ เอาหลอดสี ใหญ่ๆนะครับ ไปบีบกลางทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการเอาไฟฟ้าระบบไฟฟ้านะครับมา ใช้ในงานของท่านนะครับ ซึ่งแหวกแนวมากนะครับในยุคนั้นนะครับ ก็เป็น ศิลปะแนวใหม่นะครับ ท่านเป็นศิลปินไทยนะครับที่ไปโด่งดังที่อเมริกาเลยนะครับ เป็นที่ยอมรับของ เอ่อในระดับ สากลนะครับ ก็ใคร คนอเมริกานี่ก็รู้จักท่านนี่ยังดูในภาพนะครับ เป็น เอาสีไป สาดที่พื้นที่กว้างๆนะครับ ไปโรยไว้นะครับ หรือ เอาหลอดสีไปบีบที่ทะเลทรายอย่างนี้นะครับ โอ้โห ชื่อผลงานชุดหลอดสีทะเลทรายเนี่ยนะครับ ก็เป็นศิลปะ ทัศนศิลป์นะครับ ที่แหวกแนวนะครับ แหวกแนว ในยุคนั้นนะคือไม่มีใครทำอย่างนี้แหละครับ แต่อาจารย์กมลเนี่ย โอ้โห ดูทำ น่าจะเป็นศิลปะที่ใหญ่มากนะครับ โอ้โห เป็น เป็นพื้นที่กว้างมากครับ อืม ลองไปศึกษา ดูครับ เป็น น่าสนใจมากครับ อาจารย์กมลทัศนาญชลี ครับ แล้วก็ จะพาไปรู้จักท่านสุดท้ายนะครับ หลายคนคงจะรู้จักนะ เพราะท่านยัง ทำงานจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ มีผลงานโดดเด่นนะครับ นั่นก็คืออาจารย์เฉลิมชัยนะครับ อาจารย์เฉลิมชัย บางคนชอบฟังอาจารย์พูดนะครับ ว่ามัน มันดีสนุกดีนะครับ ท่านก็ทำงานศิลปะทัศนศิลป์มากมายนะครับ มากมาย เนี่ยมีงานเอกลักษณ์ของท่านก็คือการเขียนภาพที่มีลายไทยนะครับ ซึ่ง มีความเป็น เอกลักษณ์ส่วนตัวแบบสุดยอดเลยครับใครเคยไปที่วัดร่องขุนนะครับเป็นผลงานของอาจารย์ของเขาเป็นเป็นผลงานของอาจารย์เขาเลยนะครับที่วัดร่องขุนสีขาวๆนะครับโอ้แล้วก็วาดภาพในเรื่องพระมหาชนกอะไรต่างๆนะครับ เยอะเลยนะครับนี่ครับภาพวัดร่องขุนนะครับ ลวดลายที่อ่อนช้อยของลายไทยแล้วก็เป็นเป็นสไตล์ของอาจารย์เขาเลยนะครับหลายคนเชื่อว่าเคยไปเที่ยวมาแล้วนะครับ แล้วก็เคยได้รู้จัก ชื่อเสียงของอาจารย์เฉลิมชัยมาแล้วนะครับ ก็ มีผลงาน เป็นที่ยอมรับนะครับ ทุกท่านนะครับที่ขึ้นมานี่เป็นเนี่ยทั้งอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับ อาจารย์กมลทัศนาชลีอาจารย์เฉลิมชัยอันนี้ล้วนเป็นศิลปินแห่งชาติทั้งนั้นนะครับ แต่ก็อยากจะบอกไว้ว่าไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ นักศิลปะไทยนะครับ นักศิลปะของชาติไทยนะครับมีอีกเยอะเลยนะครับที่มีผลงานน่าสนใจนะครับแล้วก็ โดดเด่นนะครับที่เราสามารถศึกษาเรียนรู้ มาดูงานของพวกท่านทั้งหลายนะครับเพื่อเกิด ไอเดียนะครับไปทำงานศิลปะของเรานะครับ เนี่ยโอ้โหมีหลายท่านเลยนะครับ เนี่ยเราลองมาดูกันครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ คลิปที่เป็นการแบ่งปันความรู้นะครับเปิดมา ออนไลน์รอบสองนี้เรายังไม่อยาก ให้งานอะไรนะครับก็อยากให้สบายๆหลายวิชาจะมีการบ้านนะครับวิชาศิลปะก็เลยให้เป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้ไปแล้วกันนะครับไม่ต้องมีการบ้านไม่ต้องมีแบบฝึกหัดเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรทำหรือไม่นะครับเราค่อยมาว่ากันนะครับสัปดาห์นี้เอาสบายๆกันก่อนนะครับอ่า ก็เนี่ยแหละครับก็จบคลิป ศิลปะพื้นถิ่นนะครับแล้วก็ศิลปินไทยนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่ครับ โอเคสวัสดีครับ